OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังจามาลมูเซล่านะครับผม แต่ตัวล่าสุดเป็นตัวปีกนะ เป็นปีกแต่ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับผมนะฮะเป็นตำแหน่งปีกแต่เป็นสไตล์สร้างสรรค์เกมเหมือนเดิมนะครับผม คนละตำแหน่งว่ะ ตำแหน่งปีกก็น่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวนี่แหละมั้งผมว่า ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นกลางรุกหรือไม่ก็กองกลางนะ มูเซล่า แต่ส่วนใหญ่ก็กลางรุกว่ะ นะครับผม ตัวส่วนใหญ่ก็กลางรุก ส่วนตัวล่าสุดเป็นปีก ก็อาจจะเทียบกันยากนะ อาจจะเทียบกันยาก แต่ถ้าเทียบกับตัว 96 ตัว feature ม่วงเนี่ย feature ม่วงค่อนข้างโอเคกว่านะครับผม เกมรุกดีกว่า ball control ดีกว่า เลี้ยงบอล-1แต่ก็โอ้โหแค่ลบเดียวลบอันเดียวนะลบแค่อันเดียวแล้วบอลกับตัวดีกว่า ส่งสั้นเท่ากันเปิดบอลตัวปีกดีกว่าเออว่ะอาจจะไปทางเปิดบอลก็ได้ไงนะครับผม อาจจะไปทางเปิดบอลด้วยจบสกอร์ตัว feature ม่วงดีกว่า นะความคง feature ม่วง speed speed ได้ตัวปีกก็โอเคอยู่นะได้ตัวปีก speed นะพลังการยิงกระโดด balance เนี่ยได้ตัวกลางรุกนะครับผม stamina ได้ปีก เอาจริงก็ ถ้าเล่นปีก ถ้าจับเล่นปีกก็ได้แหละ แต่มันก็มี booster นะ booster ก็จะมี ball control ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็น90 91นะครับผม91หรือเปล่า90ดินะ90นะฮะแล้วก็มีจบสกอร์ที่เพิ่มขึ้นมาโอเคมีพลังการยิง มี แข็งแกร่ง แต่ดูแล้วโอ้โห มันก็คนละตำแหน่งอะนะจะเทียบมันเทียบยากอยู่นะตัวนี้ถ้าจับเล่นปีก ก็ยืนได้แต่ก็สู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ดีว่ะ คือมันคนละตำแหน่งอะ ถ้าเอาปีกมาจับกลางรุก ก็ไม่ได้ ถ้าเอากลางรุกมาจับเล่นปีกก็ไม่ได้ว่ะเอาจริง ตำแหน่งที่มันให้มาเนี่ยมันก็จะ balance กับ stat นะ มันก็จะ balance กับ stat นะเหมือนตัวปีกเนี่ยก็จะเน้นเลี้ยงบอลนะเน้นเลี้ยงบอลถึงมันจะบวกแค่หนึ่งก็เถอะเน้นเลี้ยงบอลเน้นเปิดบอลเน้นความเร็วเน้น stamina นะครับผมส่วนตัวกลางรุกเนี่ยเน้นครองบอลเน้นจ่ายบอลอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็เป็นตัวสร้างสรรค์เกมเหมือนกัน นะสำหรับมูเซล่าตัวนี้100นะครับผมรวม boost นะ โอเค มันคนละตำแหน่งกันมันก็เลยเทียบกันไม่ได้เอาง่ายมันเทียบกันไม่ได้หรอกนะครับดูดินะตัวกลางรุกเนี่ยเกมรุกดีกว่าโอ้แต่ถ้าสองเวอร์ชันนี้เหรอโอ้สองเวอร์ชันนี้ตัวนี้ดีกว่าว่ะนะถ้าตัวนี้จับยืนกลางรุกก็ดีกว่าตัวนี้นะครับผมดีกว่านะทั้งครองบอลทั้งจ่ายบอลนะครับผมถือว่าโอเคอยู่นะตัวล่าสุดถือว่าโอเคนะ ใช่ว่ามันจะไม่ดีมันก็ดีกองกลางเหรอ ตัวกองกลางปกติ กองกลางปกติเนี่ยมันจะได้เกมรับด้วยนะได้เกมรับหลากหลายกว่า นะหลากหลายกว่า เออว่ะนะครับ ตัวล่าสุดแทบไม่บวกเลยว่ะพอเจอตัวกองกลาง 94 บวกแค่เปิดบอลกับ stamina ที่เหลือตัวนี้บวกหมดเลยว่ะเออว่ะ เดี๋ยวนะ มูซิล่ามันแปลกๆแล้วว่าแต่เป็น hole player hole player แต่ stat แม่ง มันโกงอยู่นะ stat อะเกมรุกดีกว่า ball control ดีกว่า จบสกอร์ดีกว่า แล้วก็หลากหลายกว่าโอ้โห โอ้โหตัวนี้แม่งน่าเล่น แต่เป็น hole player ถือว่าน่าเล่นเลยนะถ้าใครไม่ติดเรื่อง overall เนี่ยน่าเล่นสุดๆ stat ดีมากเนี่ยถ้า stat อย่างเงี้ยผมว่า 97 98 ไม่น่าเกลียดนะดูดิ stat ดีมากเลยอะได้ทุกอย่างเลยอะครบเครื่องอยู่นะเวอร์ชันเนี้ย นะฮะครบเครื่องอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับผม overall 94 แต่บวกเพียบเลยครับผมและบวกก็มีแต่จำเป็นนะดูดิความเร็วพลังการยิง ball control เกมรุกนะครับผมบวกดีๆทั้งนั้นอะตัวเนี้ยนะแต่มันเป็นกองกลางไงกองกลางและคนละสไตล์นะครับผม คนละสไตล์ ตัว 94เวอร์ชันนี้ ตัวเก่ามั้งเนี่ย นี่มันจะได้ ball control เต็มๆเลย นะพวกครองบอลได้เต็มๆนะฮะเป็นกลางรุกได้บอลได้ครองบอลเต็มๆตัวล่าสุดก็จะได้พวกจบสกอร์ความเร็วประมาณนั้น นะฮะประมาณนั้นแล้วก็จะมี booster นะโอเค ก็เทียบยากนะครับผมถ้าคนละตำแหน่งแล้วเทียบยาก นะถามว่าตัวนี้จับยืนกลางรุกได้ไหมก็ยืนได้นะว่าสองสั้นก็เท่ากันห่างกันแค่ พวกครองบอลนะครับผม ห่างกันแค่พวกครองบอลเท่านั้นเอง นะฮะโอเค โอเค ถามว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดไหม ไม่เชิงว่ะ ไม่เชิงว่ะมันคนละถ้าในตำแหน่งเนี้ย แต่มันก็มีเวอร์ชันเดียวนะ มันก็ต้องมีเวอร์ชันอื่นแต่น่าผมว่าน่าจะเป็นเวอร์ชันเดียวแล้วก็เวอร์ชันสุดท้ายที่เป็นตำแหน่งนี้นะมูซิล่า และมันสืบเป็น booster ด้วยไง โคนามิ นะฮะโอเค โอเค ก็เน้นยืนปีกนะครับผม เป็นตัวที่เน้นยืนปีกไม่เน้นยืนกลางรุก นะถ้ายืนกลางรุกหาตัวครองบอลดีๆจ่ายบอลดีๆดีกว่านะครับผม อย่างเช่นตัว ฟีเจอร์ม่วงเวอร์ชันนี้ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าโอเคเลยฟีเจอร์ม่วง นะครับผมหรือว่าจะเล่นตัวนี้ก็ได้เนี่ยกองกลางเนี่ยตัวเนี้ยดีนะแต่มันเป็น hole player นะมันเป็น hole player มันจะก็จะขึ้นสูงหน่อยแหละไม่หน่อยคือขึ้นสูงเลยแหละ นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับมูซิล่าก็ตัวล่าสุดมันคนละตำแหน่ง มันก็เลยเทียบยาก แต่ว่าจับยืนกลางรุกได้ไหมก็ยืนได้ แต่ถ้ามีตัวนี้ก็เอาตัวนี้ดีกว่า ถ้าเป็นกลางรุกนะ แต่ถ้าจะเล่นปีกก็ตัวนี้ตามสบายเลยนะครับผมมี booster นะแต่ถ้า ฟอร์มไม่ดีก็ไม่ boost เหมือนกันนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.